สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนและรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ช่วงเวลาพิเศษสำหรับคนรักสุขภาพ คนที่ดูแลตัวเองทั้งจากภายในมาสู่ภายนอก
ค่ะ
เราต้องทั้งสวยและแข็งแรงใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ ใช่
จะไม่ยอมแก่ไม่ยอมเจ็บไม่ยอมตายค่ะคุณหมอคะแต่ต้องดูรายการเรา
จริงด้วย ใช่ เพราะว่าจริงๆ แล้วตอนวันนี้ได้ทั้งสุขภาพและทั้งความงามด้วยนะ
ค่ะ วันนี้คุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องอะไรดีคะเนี่ย
อาทิตย์นี้เราคุยกันถึงเรื่องของเมลาโทนิน
บางคนอาจจะคุ้นๆเคยได้ยินแต่บางคน่อาจจะอะไรคือเมลาโทนินคะคุณหมอคะ
ใช อืม
วันนี้ต้องดูแล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายต้องดูรายการวันนี้ห้ามลุกไปไหนตอนนี้ให้โอกาสเข้าห้องน้ำได้2วินาที
ค่ะ
แล้วกลับมาดูนะคะวันนี้รับรองสนุกแน่นอนนะคะหมอชวนคุยช่วงที่1ค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวที่ทุกคนต้องดูถ้าคุณไม่อยากแก่
ค่ะ
<laughs> เพราะวันนี้คุณหมอมีตัวช่วยดีๆมาช่วยนั่นก็คือ
เมลาโทนิน
บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้จักมันดีเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกันเลยก็แล้วกันว่าจริงๆแล้วเจ้าเมลาโทนินมันคืออะไรคะคุณหมอคะ
ได้ ค่ะ มันก็คือฮอร์โมนตัวหนึ่ง
ฮอร์โมนตัวหนึ่ง
ใช่ มันคือฮอร์โมนที่ร่างกายผลิต มีต่อมชนิดหนึ่งเป็นต่อมเล็กๆ เท่ากับเม็ดข้าว
ค่ะ
เรียกว่าต่อมไพเนียล
ค่ะ
นะ อยู่ที่บริเวณกึ่งกลางของสมอง ต่อมเล็กนิดเดียว แต่ว่ามันผลิตฮอร์โมนที่สำคัญก็คือฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้บางคนก็จะเรียกว่า อ๋อ ให้นี่มันเป็นแดร็กคูล่าฮอร์โมน
คืออะไรอะคะ
ก็คือกลางวันไม่มีมีแต่กลางคืน
ออกมากลางคืน
<laughs> ปริมาณที่มันมีการผลิตสูงสุดของวันเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงคืน
ค่ะ
ตีสองตีสี่เนี่ยเป็นช่วงพีค
ค่ะ
ที่มันจะเริ่มมีการผลิตออกมาได้สูงสุด
ค่ะ
7โมง8โมงเช้าเริ่มหมดแล้ว มันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หยุดแหละ
ไอ้ฮอร์โมนตัวนี้มันผลิตมากเวลาที่เราอายุน้อย
ค่ะ อ๋อ
จริงๆแล้วมันคล้ายๆ growth hormone ใช่
growth hormone ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเด็กๆเนี่ยหลับง่ายแต่พออายุมากขึ้น
หลับง่าย
หลับยาก
ไม่ค่อยผลิตแหละ
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นคนผู้สูงอายุทั้งหลายก็จะ
<laughs> หลับยาก
ใช่ ชั่วโมงการนอนเขาก็จะสั้นลง แล้วเขาก็หลับยากและหลับไม่สนิท
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กเนี่ย เอาตั้งแต่ในท้องแม่เลย เด็กทารกที่อยู่ในครรภ์
ค่ะ
เขาจะได้ฮอร์โมนตัวนี้จากแม่ แล้วก็เขาผลิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุประมาณสัก 1-3 ขวบเขาก็ผลิตได้เยอะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยๆลดเมื่ออายุมากขึ้น คือเหตุผลทำไมเขาถึงคิดว่า เอ้ย ไอฮอร์โมนตัวนี้ มันอาจจะเป็นฮอร์โมนต้านความชราก็ได้เหมือน growth hormone เพราะว่าเวลาคนแก่ฮอร์โมนตัวนี้น้อยลง
ค่ะ
นั่นแสดงว่า ฮอร์โมนตัวนี้มันมีเยอะในเด็ก
อ่าฮะ
ถ้าเรามีฮอร์โมนตัวนี้เยอะ
ก็ทำให้เรายังเด็ก
ก็ทำให้เรายังเด็ก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญในร่างกาย
อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราหลับ
อ
ทำให้เราผ่อนคลาย
ืม ค่ะ
ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายลงและหลับสบายขึ้น คือมันจะค่อยๆ ลดการทำงานในร่างกาย ลดพลังงาน ลดเมตาบอลิซึมลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้คนนอนหลับได้ดี
อ๋อ
อันนั้นเลยคือฤทธิ์ของมัน
ดีจังเลยอะ
ใช่นั่นก็คือมันก็เลยทำให้เขามีการนำเอาเมลาโทนินเนี่ยมารักษาคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับ
ค่ะ ไม่หลับอืม
หรือเป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกว่านอนผิดเวลา อย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าไม่เลยเที่ยงคืนตีสอง ฉันจะไม่ง่วง ฉันจะไม่นอน ฉันจะไม่หลับ
เนี่ยก็เป็นคุณหมอใช
คือกลุ่มคน่นี้เขามีความผิดปกติของไอ้ขบวนการเฟสของการนอนเขาจะถูกเลื่อนออกไปผิดเวลา
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ก็รักษาได้ดี
ค่ะ
หรือกลุ่มคนที่เดินทางบ่อยๆ พวกนักเดินทางทั้งหลายนอนไม่เป็นเวลา
นอนไม่เป็นเวลา ค่ะ
เนี่ยอาการเจ็ตแลกเนี่ยใช้ฮอร์โมนตัวนี้รักษาได้ หรือกลุ่มคนที่อย่างเช่น แพทย์พยาบาลหรือคนที่ทำงานเป็นกะ
ค่ะ
กลุ่มคนพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการนอน
ค่ะ
นั้นก็เอาเมลาโทนินเนี่ยเอามาใช้รักษาได้
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับอารมณ์ทั้งหลาย
อา
รวมถึงมันเป็นตัวที่สำคัญมากๆ คือเป็นตัวไปลดสารอนุมูลอิสระลดปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดเซลล์เสื่อม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปลดปฏิกิริยาที่ไปทำลายพวกเยื่อหุ้มเซลล์เพราะเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยสำคัญมากเนี่ยถ้าเยื่อหุ้มเซลล์มันมีปัญหาเนี่ยเซลล์ของระบบนั้นๆก็มีปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมลาโทนินมันก็เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ไปช่วยในการฟื้นฟูเซลล์
ค่ะ
ลดการอักเสบของเซลล์
อืมนี่
เนี่ยคือตัวกลไกที่มันชะลอแก่เลยใช่
ประโยชน์หลักๆ อย่างนี้เมลาโทนินมันมีกี่ชนิดคะคุณหมอคะ
คือถ้าในส่วนที่ผลิตเองมันก็จะมีใช้รับประทาน
ค่ะ ค่ะ
ใช้ อ
อมก็มี
มใต้ลิ้นใช้ทา
ทาก็ได้
ใช่ ใช้ฉีด
เฮ้ย ฉีดก็มี
ใช่
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
คือเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่มาจากธรรมชาติ พวกนี้นี่เอามาจากต่อมไพเนียลคือตัวสร้างของวัวนะอันนี้เขาถือว่าเป็น
ค่ะ
natural คือมาจากธรรมชาติ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สังเคราะห์ แต่เขาพบว่าในกลุ่มที่เป็น natural หรือมาจากธรรมชาติบางทีบางคนแพ้ได้
ค่ะ
นะคะบางทีเนี่ยช่วงนี้ที่มันมีปัญหาว่าวัวมีการติดเชื้อไวรัสทั้งหลาย
อืม
มันก็เลยทำให้ ตัวที่เป็น natural หรือเนี้ยนิยมน้อยเขาก็นิยมเป็นแบบสังเคราะห์
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มอมใต้ลิ้น
ค่ะ
เพราะการอมใต้ลิ้นมันจะทำให้ยาออกฤทธิ์ดี จริงๆพวกนี้เป็นอาหารเสริมก็ถือว่าเป็นตัวที่ออกฤทธิ์ได้ดี
อืม
อีกฟอร์มหนึ่งก็คือมีการฉีด
ค่ะ
เพราะเขาพบว่าตัวมันเนี่ยสามารถจะเอามาใช้ร่วมกับในการรักษามะเร็งได้
อืม
เขาสามารถที่จะฉีดในปริมาณสูงระยะหนึ่งควบคู่กับการรักษามะเร็งที่เป็นคีโมหรือการฉายแสงปกติ
ค่ะ
ตอนหลังๆนี้เขามีการพูดถึงเยอะ เพราะเขาพบว่าเมลาโทนินฮอร์โมนตัวนี้มันช่วย anti aging ช่วยลดความเหี่ยวความแก่ของผิวหนัง เขาก็เลยเอามาในฟอร์มทา
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ทาได้เนี่ย
ค่ะ
ทำไมคนจะสงสัยฮอร์โมนทำไมเอามาทา
นั่นน่ะสิคะ
แล้วมันจะไปทำงานได้ยังไง
อื
เพราะว่าในผิวหนังของมนุษย์เนี่ยมีตัวรับฮอร์โมนตัวนี้
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทาไปแล้วมันถึงได้ผล
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นที่ผิวหนังหรือเป็นที่รูขุมขน
อ๋อ โอ้โฮ
มีตัวรับฮอร์โมนเมลาโทนิน
นี่คุณผู้ชม คือมันวิทยาการมันล้ำหน้าไปขนาดนี้ไป
ใช่ใช่ใช่
ศึกษามาจนรู้ว่าเรามีตัวรับตัวฮอร์โมนตัวนี้
ใช่
สามารถทาเข้าไปได้
มันก็เลยทาได้
ช่วยเรื่องความสวยความงามไปอีก
ช่วยเรื่องความสวยความงาม
โอ้โหนี่แค่สั้นๆนี่ไงคะก็น่าสนใจแล้วคุณหมอเกริ่นมาคือจริงๆแล้วจะบอกว่าประโยชน์ของเมลาโทนินเยอะเหลือเกินนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อว่าในเรื่องของการนำมาดูแลสุขภาพและความงามเนี่ยเขานำมาใช้ยังไงแล้วมีประโยชน์ด้านใดอีกบ้างนะคะตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ต้านแก่ ค่ะ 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 ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่2สนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2ของหมอชวนคุยค่ะช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง <laughs> นี่มากลับเข้ามาเรื่องของเราดีกว่าเรามาดูแลตัวเองกันต่อด้วยเมลาโทนินจริงๆเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยในการดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะตอนต้นรายการเราคุยถึงเรื่องว่ามันช่วยเรื่องของการนอนหลับทำให้ sleep cycle ของเราเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะการศึกษาที่เขามีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็มีการศึกษาในกลุ่มคนไข้ที่
อ่า ค่ะ
โรคมะเร็งเนื่องจากว่าเรารู้ว่าตัวเมลาโทนินเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
ในร่างกายมีฤทธิ์ลดการอักเสบมีฤทธิ์ ต้านสารอนุมูลอิสระซึ่งเรารู้ว่า2ตัวนี้ คือสาเหตุสำคัญของการเกิดมะเร็ง
อืม
มันก็เลยเป็น ที่มาว่าทำไมเขาถึงคิดว่าเมลาโทนินเนี่ยมันน่าจะเอามาใช้ในการ รักษาในกลุ่มคนไข้มะเร็งได้ถามว่าเอามาใช้ในมะเร็งอะไรบ้างมีตั้งแต่มะเร็งลำไส้
อืม
มะเร็งเต้านม
ค่ะ
มะเร็งของไต มะเร็งของสมอง เยอะมากแนนมันสามารถที่จะเอามาใช้คู่กับการรักษาปกติ
อืม ค่ะ
ที่เราให้คีโมหรือที่เราให้ฉายแสง ไม่ได้ช่วยทำให้ตัวมะเร็งนั้นหายไปแต่มันช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นกว่าเดิมทำให้การตอบสนองดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ อื ม
นอกเหนือจากกลุ่มของมะเร็งที่มีการศึกษาเนี่ยเขายังพบว่าโรคที่สำคัญช่วยได้อีกอันนึงคือ
คือ
อัลไซเมอร์
อ๋อช่วยอัลไซเมอร์ด้วย
ใช่เขาก็พบว่าเมลาโทนินเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ ช่วยในการ ชะลอ
ค่ะ
ความเสื่อมเรื่องของความจำนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกโรคของถุงน้ำดีมีเรื่องโรคหูดับหูเสื่อม
ค่ะ ค่ะอืม
คือหมอว่าเป็นเพราะว่าโรคกลุ่มพวกนี้มันเป็นโรคที่เกี่ยวกับสารอนุมูลอิสระด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ เราไปทำให้การทำลายเซลล์มันน้อยลง มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ตัวโรคหรือการควบคุมโรคเราง่ายขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าการศึกษาใหม่ๆเนี่ยช่วง 2018 2019 ปี 2 ปีเนี่ยเขาพูดถึงเมลาโทนินกับ skin aging ก็คือความเสื่อมของเซลล์ผิว
ค่ะ
แน่รู้ไหมว่าเมลาโทนินสามารถเอามาใช้รักษาอาการผิวไหม้ได้
ฮ่า
นั่นหมายความเวลาที่เซลล์มีการบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งเซลล์มีการอักเสบ มันก็จะมีตัวเข้าไปซ่อม
อื
เพราะมันมีพลังงานที่ดี
ม ค่ะ
ดังนั้นเมลาโทนินเองเนี่ยเป็นส่วนประกอบอันนึงที่ช่วยในเรื่องของการซ่อมเซลล์ ลดการอักเสบของเซลล์ หรือต้านสารอนุมูลอิสระจากตัวที่มันไปเพิ่มมันไป support
ค่ะ
ตัวไมโตคอนเดรีย และนอกจากนี้เนี่ยเขาพบว่าการทาแบบทานะคุณแนน
ค่ะ
มันมีข้อดีคือมันมีตัวรับ แล้วก็ตัวผิวหนังของเราเนี่ยมันสามารถที่จะรับเมลาโทนินได้ดีจากการทา
ค่ะ
แต่อีกคำถามหนึ่งก็จะถามว่าเอ้ยทำไมกินไม่ช่วยหรอ
ค่ะ
กินก็ช่วยแต่กว่าจะไปถึงที่ผิวเนี่ยคุณแนนเหมือนกินวิตามินซีอ่ะ
ค่ะ
กว่าจะไปถึงที่ผิวเนี่ยมันก็จะ
เหลือน้อยนิดนึง <chuckles>
การดูดซึมการอะไรเนี่ยมันสู้แบบ direct สมมติเราต้องการเอฟเฟกของผิวก็ direct ไปที่ผิว
ค่ะ
ก็จะได้ผลดีกว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังพบว่ามันยังช่วยลดการระคายเคือง หรือลดผื่นหรือลดการอักเสบที่เป็นผิวที่เกิดจากการทำลายของแสงแดดได้ดี
ค่ะ นี่คือประโยชน์ของเมลาโทนินทั้งทางด้านต่อสุขภาพและก็ต่อผิวพรรณทีนี้ก่อนที่เราจะทั้งเลือกรับประทานหรือว่าเลือกทาเมลาโทนินเนี่ยมันจะต้องมีข้อควรระวังหรือข้อที่เราควรจะรู้
ใช่ ใช่ เหรียญมีสองด้าน มันมีข้อเสียด้วย
คือ มีด้วยเหรอคะ
ใช่ มันมีผลข้างเคียง
อ๋อ
ถ้ารับประทานเนี่ยคุณแอนสามารถอาจจะมีอาการปวดศีรษะได้
ค่ะ อา
หรือบางทีเขาจะแนะนำว่า เอ้ย เวลาถ้าคุณจะต้อง ขับรถ
ค่ะ
ไม่ควรจะแบบว่าทานเสร็จแล้วไปขับรถ
ห้ามทาน เพราะมันจะโก่งกลมค่ะคุณหมอเวลาทานสักพักมันจะมึนๆง่วงๆ
ใช่ใช่ มันต้องหลายหลายชั่วโมง ต้องเลยแบบ
ค่ะ
4-6 ชั่วโมงไปแล้ว
อืม
หรือคุณควรรับทานมาในเวลาที่คุณจะนอนเท่านั้น ไม่งั้นคุณอาจจะมีอาการมึนงงได้คุณอาจจะมีอาการง่วงนอนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับอันอื่นที่มีก็อาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียน หรือหงุดหงิด
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะไปทำให้อาการซึมเศร้าแย่ลงก็ได้
อืม อ๋อ
นะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณแนนเวลาที่เรารับประทานเมลาโทนินต้องดูว่าเราทานยาอะไรอยู่
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะไปมีปฏิกิริยากับยาที่เรารับประทาน
อ๋อ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทานยาที่ลดการแข็งตัวของเลือด หรือเราอาจจะไปทานสมุนไพรบางอย่างมันอาจจะไปเพิ่มทำให้ เรามีเลือดออกง่ายขึ้น
อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระวัง
ืม ค่ะ
นะหรือแม้กระทั่งในกลุ่มคนไข้ที่รับประทานยากันชัก ตัวเมลาโทนินเองก็ไปมีผลต่อยากันชัก อาจจะทำให้ชักง่ายขึ้น
ค่ะ
หรือถ้าเรามีความดันสูงอยู่ รับประทานยาลดความดันมันทำให้ยาลดความดันออกฤทธิ์น้อยลง เราก็อาจจะมีปัญหาความดันสูงได้
อ๋อ
ยากลุ่มอื่นๆอย่างเช่นยากดระบบประสาทหรือแม้กระทั่งยาเบาหวาน
ค่ะ
ยาเบาหวานก็อาจจะทำให้เรามีปัญหา น้ำตาลสูงขึ้น
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก่อนที่จะรับประทานเมลาโทนินเราก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ เพราะว่ามันต้องดูหลายอย่างนะว่า1เรารับประทานยาอะไรอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
2เรามีโรคประจำตัวอยู่หรือไม่3ควรจะรับประทานขนาดเท่าไหร่
อันนี้สำคัญ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณอาจจะเลือกรับประทานอาหาร ที่มี สาร amino acid หรือสารตัวสร้างของเมลาโทนินก็ได
อา
้
อะไรบ้างคะ
มันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งถ้าฉันไม่อยากจะรับประทานอันนี้ไม่อยากรับประทานฮอร์โมนฉันจะรับประทานมาจากไหนอาหารมันมีอาหารบางประเภท
เหรอ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คุณนายเคยได้ยินไหมกินกล้วยแล้วหลับดีขึ้น
เคยได้ยินค่ะ
ใช่เพราะกล้วยเนี่ยมีทริปโตแฟน
เออ อ๋อ
คือนอกจากจะช่วยเรื่องนี้แล้วนะมันไปช่วยในเรื่องของฮอร์โมนตัวอื่นๆอีกที่ช่วยเรื่องของการซึมเศร้าช่วยทำให้
ค่ะ
mood อารมณ์เราดีขึ้น
ค่ะ
กล้วย สับปะรด
อา
อันนี้แบบบ้านเรากินอยู่ตลอดเวลาส้ม
ค่ะ อืม
นะคะหรือว่ามะเขือเทศนะ
อา
หรือกลุ่มพวกเชอรี่ทั้งหลายหรือถั่ว
ค่ะ อืม
เนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเมลาโทนินให้เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีตัวช่วยในการสร้างเมลาโทนิน
ทานอาหารเป็นยาเดี๋ยวนี้เขานิยมกันนะคะต้องศึกษาให้ดีนะคะนี่วันนี้ฟังคุณหมอเล่าเรื่องประโยชน์ของเมลาโทนินไม่ว่าจะต่อสุขภาพหรือว่าความงามคุณผู้ชมหลายคนก็แบบอุ๊ยสนใจอ่ะแล้วฉันเป็นคนสุขภาพแข็งแรงไม่มีข้อจำกัดฉันอยากกินฉันอยากทาบ้างเมืองไทยไม่มีขายนะคะคุณหมอ
ทานอาหารเป็นยาใช่ใช่ ใช่ เมืองไทยไม่มีขายค่ะ
คุณผู้ชมเอาจริงๆเมืองไทยไม่มีขาย
ก็ต้องไปซื้อเมืองนอกไงเมืองนอก้นี่เดินเข้าไปตามร้านขายยาซื้อได้เลย
โอ จริง ถ้าแสดงว่ามันไม่อันตรายสิคะถึงแบบซื้อได้ง่ายๆอ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีขนาดในปริมาณที่น้อยๆ คือถ้าคุณจะรับประทานในการรักษาโรคเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ใช่
ปรึกษาแพทย์ ค่ะอ่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการเติมความสดชื่นในทุกสัปดาห์กับดอกไม้สวยๆจากแคปซูลฟอริสด้วยนะคะสามารถเลือกสั่งได้ในทุกๆโอกาสเลยนะคะแล้วเป็นดอกไม้ที่ทำครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตคงทนถาวรคุณขาไม่ซีดไม่เน่าไม่เหี่ยวมันดีตรงนี้นะคะอ่ะติดต่อไป
ค่ะ
contact ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วครั้งหน้ากลับมาติดตามกันใหม่กับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะคุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ